อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง และกดจอยเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เป็นการช่วยเหลือพวกเรานะครับ สามสองหนึ่งสั้นเบาเบาสามสองหนึ่งสั้นและ
กีตาร์
เบา
เบาเหรอ
สามสองสั้นและ
หนูอ้าม กีตาร์
เออ จากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง
Wolf in Sheep
ช่องป๊อปอาร์ตที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับวันนี้มาถูกงานแล้ว เดือนที่แล้วมาผิดงานมาถึงอ้าวไอ้เหี้ย ทำไมมีอยู่สองสามล้านวะ เขาบอกนู่นไปซีคอนกูก็บึ่งไปเลย
แล้วปรากฏว่า
เก็บร้านหมดแล้ว วันนี้มาถูกแล้วก็วันนี้จริงๆแล้วจะหากล้องด้วย
อืม
เพราะว่ากล้องที่ใช้ประจำพัง
อ่ะ อันนั้นน่ะเหรอ
เอออันที่ดำน้ำได้อะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ดำน้ำ ดำน้ำตายแล้วฟื้นสองรอบ
แล้วก็ตายอีกรอบ
แต่ครั้งนี้ไม่ได้ดำน้ำตายตายด้วยตัวเอง
ตายด้วยตัวเอง
ปุ่มหักหรืออะไรก็ไม่รู้ ก็เลยวันนี้เราก็จะมาหากล้องตัวใหม่ด้วยนะครับซอยไหนนี่ก็ได้ สวัสดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เห็นบ่อยสีนี้
อ่ะ
จริงมันมีหลายสีน้ำเงินสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย แล้วช่องส่องมันอยู่ไหน อ๋อ โอเค
นะครับจริงมีเล็งไว้ในใจคุณนะครับ สวัสดีครับ
อุ้ยน่ารักดูดิ
ใช้ ใช้อย่างนี้กับในชีวิตเหรอ
ติดตามช่องอยู่ตลอดค่ะ
ขอบคุณครับ
มันน่ารักอะเนี่ย
หรือกูควรจะใช้อย่างนี้ไป
โดเรมอนนะ
หมดเรื่องไปฮะ
เฮ้ยพี่ทนทาน เพราะว่า
น้องมีเฟรมด้วยค่ะแบบถ่ายออกมาก็จะมีโดเรมอนในรูป
ลา
ใช่
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
อ๋อ มี
เอาไว้ถ่ายรูปพี่
นี่ไอ้แพลวต้องชอบ
อะไร
ไอ้แพลวต้องชอบ
ชอบโดเรมอน
ไม่มันเป็นเฟรมเหมือนสติกเกอร์ไง
เออ
เออ
ไม่แต่แพลมันจะชอบโดเรมอนเปล่าวะ
เอาเป็นว่ามันรู้จักโดเรมอนหรือเปล่า
โอ้
อ๋อเหรอ
ดูดิ
อ๋อ
เนี่ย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 
มีฟิลเตอร์
อันนี้คือ
ฟิลเตอร์
อันนี้ของมันใช่ป่ะนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงดูดิดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ๋ออันนี้คือปิดที่เลน
เออเอออุ้ย
ปิดที่เลนนี่นะ
น่ารักอ่ะ
ซื้อดิ <laughs> ขายขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
พี่คนนี้ตั้งบูธที่เดิมอีกแล้วนะ
<laughs> สวัสดีครับ ที่เดิมเลยอุ๊ยเราอ่ะคิดช้าไป
ทำไมคะ
วันนั้นน่ะเรามัวแต่ลังเลมันไปแล้วหรือเปล่าไอตัว พี ซี สามห้า เอ เอฟ อ่ะไปแล้วใช่ไหม
รุ่นนี้หนู
คือกล้องเราตอนนั้นยังไม่พังตอนนี้พังแล้ว
ไอตัวเล็กๆใช่ไหมตัวที่หมุนมือ
ไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ทำไมข้างในมันม่วงม่วง
ตัวนั้นเอาไปทำไฟจิ๊บได้
อันนี้มันเป็น motion motion
รอ
ตัวนี้ก็ถ่ายได้ทั้ง full frame และ
half frame
half frame ได้
ล่ะ
อ๋อ
ช่วงฟิล์มแพง
ช่วงฟิล์มแพงเฮ้ยอะไรอ่ะ
น่ารักนะคะ
น่ารักอ่ะ
แต่มันไม่ auto ไง
เหรอเป็นกะระยะเหรอ
เป็น สเกลเลย
สเกลอ่ะกะระยะอ่ะโอเคนี่มันก๊อปมาจากไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย อะไรนะ
ตัว
ไมนอก
อ่า
เฮ้ย feeling ดีแข็งแรงกว่า Minox นะ <laughs> Minox ดูปองแปง
น่าจะเดี๋ยวนะ
ขึ้นแล้ว
น่าจะไม่ได้ใส่แบต
อ่า เลนระยะอะไรเนี่ย สาม สามห้าด้วยโอ้ โอ้ <laughs> เราต้องเอาประมาณเดิม
หามาทดแทน
เออหามันทดแทน เล็งเล็งเล็ง สวัสดีครับ เนี่ยสีแดงพี่ป้ายให้เหรอ
แล้วนะ วันนี้เท่าไหร่
สวัสดีครับ
อะไรนะคะ หกพันห้า
เฮ้ยหกพันห้าเอง
มาเองอะไรล่ะ
<laughs>
<laughs>
อยากได้อะดิ
มีแฟลชในตัวหนูชอบ
กล้องดีนะสนุกด้วย
หนูชอบแบบมีแฟลช
สนุก
สีแดงด้วยสีโปรด
ซื้อดิ
แดงหายาก
ใช่ใช่
รับผ่อนไหมคะ
<laughs> ไปผ่อนกับบัตร
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์กี่เดือน
วนวน เราต้องการกล้องที่ ออโต้แต่ว่าถึกนะครับ
ฟิล์ม Kodak
แล้วก็
สี่ร้อยเหรอ
มีคุณภาพ โอ้โห อีไลกามินิสองนี่ซัดเข้าไปหมื่นห้าแล้วเหรอ เกินเนี่ยจริงๆแล้วคือต้องการประมาณนี้ feeling ประมาณนี้ นี่
อีนี่
<laughs> ถอยใหม่ <laughs> กลับไปเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
กับคนเดิมเท่าไหร่สวัสดีครับ เท่าไหร่ครับ
พันห้าครับ
หกพันห้าเพิ่งพังไปเซ็งมากเลยคือดำน้ำแล้วหายแล้วแล้วก็ไปพังเอง
อีกรอบหนึ่ง
พังไอ้ตรงเนี้ยมันพังเองมันฟรีเลยคือยังถ่ายได้แต่ไม่รู้ว่ามึงกำลังถ่ายอยู่อยู่ในโหมดอะไร
อืม
<laughs> มึงกำลังถ่ายให้กูในโหมดอะไรวะ โอ้โห ขอ Mju ทู หมื่นสองหรือว่ามิวหนึ่งไปหมื่นสองเนี่ยมินิ เย่เท่าไหร่ละครับ
อันนี้ดีแต่ผมยังไม่มั่นใจที่จะขายต้องต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนเหมือนกันมันออกบ้างไม่ออกบ้าง
อ๋อยังไม่ได้ หรอ
เจออาการใช่ครับ แต่ถ้าสมบูรณ์ผมจะขายอยู่ประมาณเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพันถ้าสีดำอะตอนนี้มันเก้าพันกว่าแล้ว
คือตอนนี้หากล้องทดแทนแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้อยากได้กล้องพรีเมียมคืออยากได้ถึกๆอย่างนี้หน่อย
มันมีอีกตัวหนึ่งนะไม่รู้พี่พี่ซันเคยลองเอาไปถ่ายเล่นบ้างยังที่มันเป็นสเปคแบบนี้แต่เป็นตัวสีเหลืองอ่ะ
อ๋อ Nikon
ไม่อ่าเอา Minolta ครับ
อ๋อเออ Minolta Minolta
ต้าตัวสีเหลืองๆมีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วไปโดดถ่ายในทะเลอ่ะรูปสวยมากเลยตอน
ใช่ใช่มันดำน้ำได้จริงจัง
คือสวย
Nikon จะสีส้มมั้งรู้สึก
ประมาณนั้นครับ
เออ Minolta สีเหลืองหรืออะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วคือจริงๆเนี่ยอยากได้ feel แบบนี้ที่ไม่ใช่อะไรค่ะ <laughs> คือพลาสติกแบบง่ายๆอ่ะ จริงๆงั้นนี่โอ้โห เดี๋ยวนะ ที ห้าคือสองหมื่นสี่คืออะไรล่ะไปนี่แล้วเหรอ
ไปเรื่อยเลยครับ
โอ้ my
เย้เป็นกล้องที่พี่ชอบมากจริงๆพี่ขายทิ้งไปไม่รู้กี่ตัวแล้วอะไอ
god
ที ห้า เนี่ย ขายถูกเลย <laughs> เนี่ยน่าสนใจมากเลยอ่ะคือพี่เป็นคนใช้กล้องแบบ
สมบัติ
<laughs> สมบุกสมบันมากเคยลองแล้วดี
ดีมาก ดีมาก
จะซื้อตัวเก่า
อยากเริ่มต้นใหม่
ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
หายากอ่ะ เราควรใช้ตัวไหนดีนะ จริงอ่ะ
พี่
ฮะ
<laughs> มันตามมาหลอกหลอนปะวะ
นี่คือตัวโปรด สามสองมิล
กล้องเก่าตบ
auto โอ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 น่าสนใจอยู่ ไรมาก
ตัวนี้มีตำหนินิดนึงพี่ฝาถ่านมันไม่ล็อกเฉยๆ
ไม่ล็อกไหนนะ
ใช่นี่นี่ตรงเนี้ยมันมันไม่ล็อก
อ๋อ
แต่มันก็ไม่หลุดนะพี่
เหรอ
ใช่ นะไม่หลุดนะ
<laughs> เท่าไหร่เนี่ย
เออตอนนี้สี่พันห้าครับพี่
สี่พันห้าครับ
ใช่คือถ้าผมเป็นระบบปกติอะผมถ้ามันแบบไม่หักอะนะผมขายหกพันห้านะตอนเนี้ย
ขอดูขอดูสเปคก่อน Canon Prima Mini นะครับ ไม่ไม่เคยเห็นรุ่นนี้ หน้าตาเหมือนกันปะเนี่ย เออเหมือนกัน
เหมือนคนละสี
แค่คนละสี เป็นสามสิบสองมิลโอเคแหละโฟกัส สี่จุดห้า shutter speed พอกันกับไอตัวนั้นแหละ Flash normal เติร์ดเติร์ดไซ auto เปิดปิดได้เออใช้ได้สเปคโอเคอยู่เปิดปิดตรงนี้
ยังไง
โอ้ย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 
เหี้ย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 
ไม่แล้วคือความเหี้ยคืออะไรวะเมื่อกี้จะเอามือถือวางนี่ ไอ้เหี้ยคืออะไรวะงงมาหมดแล้วนะไอ้นี่ มีถาดได้ลองไหมครับน่าสนใจน่าสนใจ
แน่เขา spark joy แล้วนะครับ
ขอบคุณครับสองอัน โอ้ชัตเตอร์เบาปรากฏเปล่ามันไม่ลั่น ก็เปิดแฟลชแฟลชไม่ออกอ่ะ
อืม
โอ้ยกระเด็น แฟลชไม่ออก แล้วมันจะดูได้ยังไงว่าแฟลชเปิดปิด
ต้องกดค้างแล้วก็กดถ่าย
เออใช่พี่
กด
แปดค้างแล้วก็ถ่าย
อ่าใช่
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอกดค้างแล้วถ่าย
default คือมันจะ auto พี่ก็คือเหมือนกับเจอแสงก็เจอแสงก็ไม่ไม่แฟลชไม่ออกแต่ถ้าแสงน้อยแบบนี้ก็ออก
เหมาะ ถ้าเกิดจะเอาพวกนี้คือต้องกดค้างบังคับแฟลช
อ่าบังคับบังคับแฟลชบังคับเป็นบังคับปิดแฟลช
บังคับปิด ก็ได้อยู่อ่ะ สามสองก็ดีอ่ะพี่ชอบกว้างไม่ชอบแคบๆเบาดี ได้ครับเดี๋ยววนมาใหม่ครับ
ได้ครับพี่
น่าสนใจครับเราต้องการกล้องสเปคประมาณเนี้ยสเปคที่แบบไม่ต้องเนี้ยบมากอ่ะไม่ต้องแบบไม่ต้องดีขนาดนั้นแต่ว่าใช้งานได้
อุ้ย
จะเห็นว่า ตอนนี้มีกล้องดิจิตอลรุ่นเก่า
อ่าเริ่ม
ปนเยอะมาก
เริ่มกลับมาฮิตไง
ครับ ไม่รู้เดี๋ยวพี่ว่ามันคืออย่างที่เคยอธิบายนะครับมีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้มันมีอยู่ในท้องตลาด
มีสเปคที่มันเป็นเรียกว่าอะไรก็ mini copy ด้วยนะ
เหรอ
มีราคาขายอยู่ สี่พันห้าร้อย
เหรอ
อยู่ที่ร้านมีสองตัว
อยู่ที่ร้านเหรอ ชื่อรุ่นอะไรอะ search เลย <laughs> ตามไปเอาแต่ร้านอยู่ไกลครับเดี๋ยวตามไป แถวบ้านแพรวอ่ะ
โห พอพูดว่าบ้านแพรวปุ๊บนี่คือ
<laughs>
ไกลมาก
มันเป็นสเปคเดียวกันกับตัวเนี้ย
อันนี้คือทริป
อันนี้ชื่อว่า
เอ เอฟ เหรอ
Olympus Trip เอ เอฟ Mini ผมเปิดรูปให้ดู
มินิด้วย ชื่อยาว
นี่ครับ Trip เอ เอฟ Mini นี่คือรูปตัวอย่างที่ลองเลื่อนดูก็ได้
<laughs> ไม่รู้จะถอดหรือจะใส่ดิงง
อันนี้มี อันนี้เป็นของลูกค้ามาฝากขาย
ทั้งสั้นทั้งยาว
ใช่ทั้งสั้นทั้งยาวในหลอดเดียวกัน F สามจุดห้า ถึง F เจ็ดจุดหก shutter speed สูงสุดโอเคไม่ได้อะไรมันก็ไม่หนามากปะ
ไซส์มันเท่ากันเลยครับอาจจะบางกว่านิดนึง
เนี่ยหรอ แต่ใจจริงอ่ะไอ้นี่ก็จบนะแต่สนใจตัวนี้มากเลยเคยใช้แล้วมันโอเคไง คือแล้วมันไม่ต้องเหนียว
<laughs>
<laughs> แบบว่าเยินๆไว้
พี่ซันมีเหรียญบาทไหมครับ
เหรียญบาทนะครับ
เป็นเหรียญบาทงั้น
ไม่มีครับ <laughs> แพลวมันบอกว่าให้ cashless <laughs> ก็
Cashless
ก็ cashless แม้กระทั่งเหรียญ
อีกแล้วนะ
มันเล็กไงเนี่ยมันเล็กแล้วมันก็ มันเยินมีร่องรอยของการผ่านศึกสงครามมา แล้วก็เป็นสเปคที่ดีตัวเนี้ยสเปคดีเลนดี
ถึงกับศึกสงครามเลยทีเดียว
คือไม่ชัวร์แฟลช
ก่อนหน้านี้แฟลชมันไม่ออกครับก็เลยส่งซ่อมไปแล้วพอเอามา
อ๋อ
test อ่ะเหมือนบางครั้งมันขึ้นสัญลักษณ์แฟลชแต่มันไม่ยิงให้
เขาเป็นอีก
ก็แต่มันไม่ได้เป็นทุกลูกก็เลยแบบยังไม่มั่นใจที่จะขาย
ยังไงซิ
ให้เราให้เราก็อยากได้พูดเราเปิดแฟลชชาร์ป อืม
ไม่เท่าไม่เท่าอันนั้นเมื่อกี้นะ
แต่ว่าก็คือมันไม่แน่ไม่นอน
ก็เออ
ออกอยู่ คนนั้นบอกยิงใส่กูอยู่นะ
หรือถ้าพี่ซันจะพี่พี่จะเอาไปใช้เองหรือว่าเอาไปทำคอนเทนต์ครับเนี่ย
จริงพี่เคยรีวิวไปแล้วแหละนี่เนี่ย
พี่เอาไปลอง test เผื่อผมด้วยก็ได้นะ
ได้ถ้าเกิดถูกใจเดี๋ยวโอนเลยนี่
โอ้โหป่ามาก
ป๋า
Oh yeah.
ครับ
พี่ชอบความเย็นนี่แหละไปติดสติกเกอร์เอาเราคูคูวัยรุ่น
อ่าแล้วก็อย่างนี้ได้
<laughs> คนเดิมแฟดจุ๊บ ออกป่ะเมื่อกี้
ไม่ออก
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 นี่แหละที่ผมระแวง
อืม
ไม่ได้ไปด้วยแล้ว
ไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้ไปต่อ
นี่ไงยิงต่อก็ไม่ได้ด้วยนี่ไง
อ้าว
สามดอกติดเลย
คุณไม่ได้ไปต่อค่ะ
เป็นไรอะเราอะ
คุณสันคะ
เล็งไว้ในใจเล็งไว้ในใจ ได้ครับเฮ้ยเราต้องการ
ไม่อยากถ่ายรูปกับพี่บ้างเหรอ
ว่าน้องน้องหูเราแห่แล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ
น้องไม่อยากถ่ายรูปกับพี่บ้างเหรอ
ไม่ไม่ <laughs> เขาแพ้ นี่เขาไปบังคับ
หยอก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 
ไปบังคับเขาอยากถ่ายหรืออยากได้เอาให้ดี
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยนี่ตัวเหมือนเมื่อกี้เลยเนี่ยอันนี้เท่าไหร่ครับ สองพันห้า
Body มันแตกนิดนึงแต่มันใช้ทุกอย่างปกตินะครับ
อ๋อ เชดเป็ด
เอาละ
<laughs> ขอลองได้ไหมครับโดนละสิ
เอาแล้ว
โดนละสิเอ้ ครับใช่เลย <laughs> ดูโดนชาวบ้านชาวช่องเขาอีก ช้าช้าคิดช้า
โอ้ย
auto เดี๋ยวบังคับแฟลชชึด โอ้โอเค
โอ้ ยสุดยอด
บังคับปิดแฟลช ได้อยู่เยี่ยม โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แม่
มันตำหนิตรงแตกตรงนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึอืม
ว้าวว้าวว้าวเอาครับเอาสองพันห้าเหรอครับโดนเลยจบ
จบเร็ว
จบเร็ว
จบเร็วเพราะว่า
มาเร็วเคมเร็ว
เพราะว่าไป ตรงเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ฮะไม่ต้องกระซิบหรอกเดี๋ยวแม่งออก YouTube
ขอโทษนะพี่
กระซิบทำไม
<laughs> พี่เมื่อกี้ที่ร้านเมื่อกี้หนูขอโทษนะพี่หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมวันนี้กีตาร์พูดมากไม่ได้นะคะ
ไม่ไม่มีใครเขาสงสัยเขาพูดมากอยู่
หมอมาให้อ้าปากกว้างมาก ก็เลย
แค่มันแค่มันเล่าเนี่ยก็ก็ยากแล้ว จืบ
ขอถ่ายรูปเลยครับ
ได้ครับ ไม่ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้นะครับเดี๋ยวใช้เลยครับ
ร้านอะไรเอ่ย ร้านนี้นะคะ ซีนีมาขายกล้องฟิล์ม
เราก็ซื้อฟิล์มใส่เข้าไปเลยสี่ร้อยอะไรดี โลโม่ครับ
แปดร้อยเก้าสิบบาท
แปดร้อยเก้าสิบ คือสามม้วนทั้งแพ็คม้วนเดียว
เหมือนฟิล์มราคามัน
โลโม่แพงกว่า Fuji อีก
สั้นหรือเปล่า
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ติดตามยูทูบพี่
ขอบคุณครับ
ครับชอบคอนเทนต์พี่มากๆทำเรื่อยๆ
ขอบคุณมากครับเพราะถ้าสี่ร้อยเท่าไหร่ครับเจ็บแล้วมันต้องเจ็บไปเลยหนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่เขามีจับฉลากอะไรด้วย
ชิงโชค
ชิงโชคสิงโตชิงโชค
เหมือนแบบได้ของแถมซื้อของแบบ
นำโชคแม่งไม่แก้เหี้ยเลย เอา
นี่ไง
ม้วนหนึ่งฮะ
ซื้อครบห้าร้อยบาทจะ
นี่ไงพอดีเลยห้าร้อยนะอันนี้ม้วนหนึ่งครับ
ช่วงนี้พี่มีโชคป่ะ
ไม่มีอ่ะไม่เคยมี
เอาแล้วนะพี่
เอาเลย
เดี๋ยวหนูขอท่องคาถาลุ้นโชคก่อน เผื่อหนูได้หนูเอาเลยนะ
<laughs> ไม่ได้
เลขที่ออกได้แก่
ชุบ อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ในนี้เขาก็ไม่มีอะไร <laughs> แซวเขา เออขอใส่ฟิล์มก่อนครับ อ้าวไอ้เหี้ยมันยังไงอ๋อต้องเปิดก่อนเฮ้ยอ๋อเขาไม่ได้ให้ถ่านมา
ซื้อถ่าน
ซื้อถ่านอีกหนึ่งหนึ่งสองสามเท่าไหร่ครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม โดนอีกดอก ถ่านไม่มี <laughs> มาแล้วต้องลองได้แล้วนะครับแล้วก็พร้อมจะ
Snap
snap ต้องลองใช้ดู
อือฮึ
จะไปรีวิวด้วยนะครับแล้วก็ใช้เองด้วย โอ้โหที่มันเหมือนถูกคนนิ่งอะ <laughs> เยอะมาก
ก๊อปวางก๊อปวาง
ตาลายเนี่ยเทียร่าเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่ครับ นี่คือเทียร่าปกติเนาะหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยราคายังอยู่ในมาตรฐาน
เอ๊ะพี่สันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอตัวจริงพี่ที
<laughs> ครับผมดีไหมครับ
ถ่ายกับพี่ซันหน่อย
ช่วงพี่ซันพบประชาชน ไม่อ้าวก็
เซลฟี่เซลฟี่อ่า
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่ไงตัวที่เขาบอกเมื่อกี้ตัวที่ร้านนูนเขาเล่าให้ฟังอ่ะ Olympus Trip Mini เอ เอฟ ทองได้ละเท่าไหร่นะครับ
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้า ครับเนี่ยโดเรมอนกลับมาโดเรมอนใหม่ <laughs> กลับมาโดเรมอนใหม่
อื ม
ลืมเมื่อกี้ลืมถามราคา แปดพันแปดเอง
เอง
น่ารัก
มีรับผ่อน
ผ่อนหกสิบเดือน ไอเฮียนั้นมันดาวรถแล้ว <laughs> คุณครับผมก็สรุปนะครับอันนี้เป็นงานกล้องฟิล์มที่
อืม
เออจริงๆน่าจะเป็นงานใหญ่งานแรก
ที่เลื่อนมาหลายครั้ง
ที่เลื่อนมาเออที่ซีคอนเราว่าแบบคนน้อย
น้อย
ก็เห็นได้ว่ามีคนมาเดินเยอะหน่อยวันนี้เป็นวันแรกวันศุกร์
ใช่
เออแล้วก็เราจะเห็นได้ว่ามีกล้องดิจิตอลเก่าเยอะ ซึ่งอันเนี้ยพี่เคยเล่าไปแล้วเราก็ไม่ไม่อยากจะ พูดเพราะมันจะผลส่งผลกระทบต่อร้านต่างๆนะเล่าให้ฟังตรงว่ามันคือแบบมันเป็นกล้องที่ติดมาด้วยกับกล้องฟิล์มเวลาเวลาเขาสั่งมาขายเขาก็ต้องระบายออกแล้วมันประกอบกับฟิล์มมันแพงด้วยก็สำหรับวันนี้พี่ก็ได้กล้อง มาหนึ่งตัวนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทโอเคราคานี้นี่เอาไว้ใช้งานจริงไม่ไม่คิดจะขายคือพี่แบบจะต้องมีกล้องตัวหนึ่งในการพกเอาไว้ติดตัวไม่กล้าพกกล้องดีๆอ่ะ
อ่า เพราะว่าเป็นคนสมบุกสมบัติ
กลัวมันพัง ใช่ อยู่ในเป้แล้วมันชอบพังก็เลยแบบว่า
อืม
ต้องมีตัวแบบอย่างนี้ก่อนตัวหนึ่ง
yeah.
นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ